จิตคือตัวรู้ การ ภาวนา คือการฝึกจิต ฝึกตัวรู้ ให้การรู้ของตัวรู้ อยู่ในกรอบที่ เรากำหนดไว้ จิตที่ขาดการฝึกอบรม จะหลงอยู่ กับอารมณ์ ทำให้ เข้าใจว่า อารมณ์คือจิต หรืออารมณ์เป็นของของจิต ในการฝึกจิต ฝึกไม่ให้หลง ให้รู้เท่าทัน อารมณ์ทั้งหลาย ว่าเป็นของเกิดของดับ ไม่มีแก่นสารสาระ อะไรเลย ถ้าเรา กำหนด ลมหายใจ โดยการเพ่ง ตัวรู้ ก็จะจมอยู่ จะฝังอยู่ในสิ่งที่เพ่ง แล้วตัวรู้ก็จะหายไป นั้นเราใช้ลมหายใจก็ดีคำบริกรรมก็ดี เทคนิค ต่างๆนานา ก็ล้วนแต่ให้จิต ตัวรู้ เด่นขึ้นมา เรากำหนดในทางที่ทำให้ตัวรู้อ่อนลง อันนั้นแปลว่าไม่ใช่เสียแล้ว นี่เรารู้อยู่กับลมหายใจเข้า รู้อยู่กับลมหายใจออก ให้เน้นที่ตัวรู้ มันดูลมหายใจ เบื้องต้นถ้าจิตยังไม่พร้อมที่จะ ดูจิตรู้จิต อยู่กับลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งในกายเช่น ปลายจมูก เป็นต้น เราก็ทำสติในกาย พร้อมกับลมหายใจ โดยแบ่งกายออกเป็นสี่ส่วน อย่างที่อธิบายมาแล้วว่าส่วนแรก คือ ศีรษะ ใบหน้ากับคอ ส่วนที่สองไหล่แขนมือนิ้วมือ ส่วนที่สาม ลำตัว ส่วนที่สี่ กายเชิงล่างจากตะโพก ลงไปถึง ตลอดถึง นิ้วเท้า แต่ละส่วน สัก5ลมหายใจก็ได้ หลังจากส่วนที่สี่ จบแล้ว ก็ให้รับรู้ต่อ ความรู้สึก ในกาย ทุกส่วนพร้อมกัน เป็น5ขั้น ร่างกายสี่ส่วน กับกายทุกส่วนพร้อมกัน เสร็จแล้วก็กลับ ส่วนที่สี่ คือกายเชิงล่างจุด ต่อไปส่วนที่สามลำตัว ต่อไปส่วนที่สองไหล่แขนมือ ส่วนที่ ต่อไปส่วนที่หนึ่ง ศีรษะกับ ใบหน้ากับคอ นี่แล้วก็กลับไปกลับมาจนกระทั่ง ความฟุ้งซ่าน รำคาญต่างๆลดน้อยลง รู้สึกมีความสุข ในปัจจุบัน จากนั้นจึง กำหนดลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งในกาย นี้เราอยู่กับลมหายใจ จะ <coughs> ดูลมหายใจตลอดลมหายใจเข้าตลอดลมหายใจออก เหมือนหลับมีด หลับมีดตลอด สายของมัน กลับไปกลับมา การหลับมีด เหมือนการกำหนดลมหายใจ เผลอไม่ได้แม้วินาทีเดียวก็ ไม่ควร ให้เผลอ ให้เชื่อมั่นว่าการกำหนดลมหายใจนั้น เป็นทางไปสู่ความสุข ที่แท้จริง เป็นทางไปสู่การดับทุกข์ ถึงจะยาก มันก็สมควรจะทำ เรื่องความคิด เรื่อง อดีตบ้างอนาคตบ้าง ความจำ จินตนาการต่างๆ มันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดา ทำไมมันจึงเกิดขึ้นได้ทั้งๆที่เราไม่ต้องการให้มันเกิด มันก็เกิดเพราะเราเคยคิด เราเคยยินดี ในความคิดแบบนั้น มันจึงกลับมาใหม่ ที่เมื่อความคิด ความจำจินตนาการ ปรากฏในจิตใจ ให้ตั้งสติให้ดี อย่าไปหลงไหลกับมันอย่าไปเพลินกับมัน อย่าไปรังเกียจมัน วางใจเป็นกลาง รับรู้รับทราบ แล้วมันจะดับของมันเอง ก็กลับมาอยู่กับลมหายใจเหมือนเดิม